ก็ตอนนี้เลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่ค่ะ แต่จะทำศาลาเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำแต่ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองคิดก่อน ขอลองคิดก่อนค่ะก็เอาไว้เป็น step สุดท้ายเลย เอาไว้เป็น step สุดท้ายเลยค่ะ ตรงบ่อนี้เอาไว้เป็น step สุดท้ายเดี๋ยวเอาบ้านให้มันเสร็จก่อนเอาเอาแต่ละอย่างก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวงบหมด เดี๋ยว เดี๋ยวงบหมด <laughs> ไอ้ดำไอ้ดำมันไม่อยากเดิน ไอ้ดำไม่อยากเดินเหรอลูก มันเหนื่อยมัน มันเหนื่อยมันไอ้ดำมันเหนื่อยมัน อ้วนเติบ สู้ไอ้นี้ไม่ได้หรอก สู้ ไอ้ปุ้ยไม่ได้ถ้าไอ้ปุ้ยมาไอ้ปุ้ยวิ่ง ไอ้ปุ้ยวิ่งสามรอบยังได้เลย ไปทุกคนโอ้ยฝนจะมาหรือเปล่าเนี่ย เมื่อคืนหรือเมื่อเช้า ฟ้าลั่นฟ้าร้องโอ้ยเหมือนท้องฟ้าจะถล่ม เนื้อที่บ้านสวยมากตัวอย่าง ถ้าทำบ้านแล้วต้องทำแบบนี้ที่บ่อปลา มันเป็นความบังเอิญนะคะตรงบ่ออ่ะ มันเป็นความบังเอิญที่เราถมดินได้แค่นั้นดิฉันก็เลยแบบอยากคิดว่าอยากมีบ่อน้ำที่บ้าน อยากมีสระน้ำอ่ะเพราะรู้สึกว่าเคยไปคาเฟ่แล้วมันเป็นคาเฟ่ที่มันแบบ มีวิวสระน้ำแล้วมันสวยดี เวลามันมองแล้วมันสบายตาดีอ่ะ เวลามันมองแล้วมันสบายตาดีก็เลยแบบ เกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากมีสระน้ำในบ้าน สระน้ำในที่บ้านบ่อน้ำ เอาไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟ จะได้ไม่ต้องไปคาเฟ่ที่อื่น อยากดูตัวบ้าน นี่ไง นี่เดี๋ยวพาไปดูข้างๆยังไม่เสร็จทุกคนเดี๋ยวจะมีหลังคา มีอะไรอีกหลังคา หลังคาครัวยังไม่ได้ทำ หลังคาครัวยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวพาไปเดินตรงที่ใหม่ เดิน เนี่ยดิฉันเดินทุกวันเลยหกไร่อะทุกคน ดิฉันเดินทุกวันเลยตอนเย็นถ้าใครตามดิฉันที่ช่องนี้จะรู้ว่าดิฉัน ดิฉันเดินทุกวัน เดินไปด้วยแล้วก็คุยกับ เอฟ ซี ไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย ช่วงเย็น ได้ออกกำลังกายทุกวันเลย อยู่บ้าน ไม่ต้องไปที่ไหนเลย ไม่ต้องไปที่ไหนเลย อยู่บ้านนี่ก็ได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ย นู่น มองเข้าไปสิทุกคนจะเห็นนะ เวลามองเข้าไป อำเภอท่าใหม่ค่ะ อำเภอท่าใหม่อากาศดีขอบพระคุณค่ะ นี่ นี่ฝนไม่ตกหรอกแดดฉ่ำเลยเนี่ยแดดมาแล้ว แดดมาแล้วเนี่ย แดด อันนี้มุมหลังบ้านนะคะทุกคน มุมมุมมุมข้างกับมุมหลังบ้าน อันนี้ก็ที่ดิฉันนะที่ซื้อใหม่ ไม่มีพี่น้องค่ะ มีน้องคนนึงแต่เสียไปก่อน เสียตอนอายุเก้าเดือน เขาทำบุญมาแค่นั้น สระทำยังไงให้น้ำไม่แห้งมันต้องขุดให้มันถึงตาน้ำอะค่ะมันต้องมีตาน้ำนะมันถึงจะไม่แห้ง หรือถ้ามันมันไม่มีตาน้ำจริงๆมันก็ต้อง มันต้องมีแบบขุดให้ถึงบาดาลเหรอหรือว่ายังไงหรือไม่ก็ต้องทำแบบ เอาเอาพลาสติกรองก้น ก้นบ่อแล้วก็เอาน้ำเข้า ขันไขขันน้ำเข้าเอาน้ำจากบาดาลเข้า ของดิฉันมีน้ำตลอดปีนะแต่ว่าหน้าร้อนน้ำจะเหลือน้อย แต่น้ำไม่แห้งค่ะปีนี้ได้เติมน้ำด้วยเพราะว่ามันร้อนมาก ปีนี้มีต้องได้เติมน้ำด้วย เนี่ยทุกคนดูดิเย็น เย็นเนี่ย มีเสียงกบ มีเสียงกบเสียงเขียด มีเสียงกบเสียงเขียด <laughs> มีคนถามว่าบ้านใคร จะบ้านใครแล้วคะ บ้านคนอื่นเราไม่สามารถจะมาเดินอย่างนี้ได้นะคะ ไอเดียดีมากทำรั้วบ้านต้องมีลมด้วยแบบนี้โอเคเลย ใช่ค่ะมันโปร่ง มันโปร่งไง มันก็โปร่งดี อันนี้โซนข้างข้างบ้าน ก็มีต้นไม้บังเห็นไหม เนี่ยดิฉันเอาต้นไม้ลงสองต้น เป็นแบบ เป็นม่านพรางตาได้ด้วยช่วยบังแดดได้ด้วย ไม่งั้นไม่ไหวค่ะ ไม่งั้นแดดช่ำ ไม่งั้นแดดช่ำ ต้นจานค่ะต้นดอกจานกับต้นโมก เห็นไหม กลายเป็นว่าที่ที่ถมอ่ะสูงกว่าที่เดิม สูงกว่าที่ข้างในอีก
อะไรเธอ เธอแป๊บเดียวเธอไปอยู่นู่นอีกแล้วเธอ ให้เธอเดินเร็วก็เธอ แต่งใบมะละกอแจ๋วไหมเนี่ย โอ้โหตั้งกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น
หลังเบอร์กี้นะ
เจ็ดต้นแปด
ตรงนี้สวยเนี่ย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
แต่นกมาทำหลังอีกเลยงานนี้
แปด เก้า นะ
นกมาทำหลังเนี่ยเจ๋ง
พ่อมึงเนี่ยมึงมีเวลามึงสางให้สวยเลยนะ น่ะเอาผมสองวันเลยสิเออสางให้สวย ก็เอ้ยจะให้งาน
คนอันนี้อันนี้อันนี้หลักเก่า อันนี้หลักเขตเก่า ทีนี้ไม่ต้องใช้มันละเพราะว่ามันเป็นที่เราไปหมดละ แต่ก่อนมันเป็นหลักเขตเก่า แล้วอันนี้ก็มีต้นหมากเม่า ต้นหมากเม่า เดี๋ยวจะทำที่นั่ง ที่นอนตรงนี้เย็นๆนอนใต้นี้ร่มเนี่ยต้มร่มเย็นๆพอเดี๋ยวต่อไปจะทำคอกไก่ คอกไก่คอกเป็ดตรงตรงนู้น เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดละ ฮะ
พ่อเขาบอกว่ายุบตรงนี้เขาล้ำก็นอนอยู่เฝ้าโง่
ไม่ใช่จะเฝ้าเป็ดกับไก่ด้วยเดี๋ยวจะเลี้ยงเป็ด นี่ นี่จะจะเลี้ยงเป็ด
อุ้ยเลี้ยงเป็ดไม่ได้โถเป็ดมันต้องแบบว่ามีน้ำหน่อยนึงเหม็นนะเอาลูก เป็ดไม่เอาเหม็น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 
เป็ดไข่ เอาไก่ก็ได้
เหม็นสาบเหม็นสาบเข้าบ้านเต็มเลยถ้าลมถ้าลมนอกเข้าบ้านไม่เหม็นเหม็นเหม็น
เอาไก่ เหรอ
ตามแหลมเป็น
สาบแรง
เอาไก่แล้วกันนะ เลี้ยงไก่แล้วกัน
เป็ดก็โลก แล้วเป็ดมันต้องอยู่กินน้ำกินบกต้องมีน้ำให้มันด้วย
มันอยู่เหนือลมมา
มันอยู่เหนือลมไม่ได้
ฮะ
ดับ
ไว้ตรงเนี้ยมันอยู่เหนือลม
อ้าวแล้วก็ม้าล่ะม้าไม่เหม็นหรือไง
นี่ม้าไม่เหม็นขี่ม้ามันไม่เหม็นนี่แต่
โอ้ยขี่ม้าไม่เหม็นอะไรอยู่บ้านยังเหม็นอย่ามาตลก ไม่ไม่เหม็นยังไงนั่งอยู่ในบ้าน
มันขี่มันไม่เหม็นมันเหม็นเยี่ยว
เหม็นเหม็นเหม็น
เยี่ยว
เหม็นมันก็เหม็นเหมือนกันแหละ
เออเดี๋ยวอยากเวลาล้าง
ทุกคนเหม็น
โก้ก็ลงรางท่อไปเลยไม่
มันจะไม่เหม็นได้ยังไง
แต่ถ้าเป็ดไม่ได้แน่เป็ดมันสาบ
เลี้ยงไก่อะสรุปจบ เลี้ยงไก่ไข่แล้วกัน ตรงนี้
ไก่ไก่ไก่ขาวมันจะ แอร์ต้องมีไฟมีโลงครอบ
ฮะ
ต้องมีโลงให้มันนะไก่ขาวครอบง่าย
ไม่ใช่ไก่ขาวไก่ไข่ไง ไก่ที่มันสีน้ำตาลไง ไม่เคยเห็นไก่ไข่เหรอ
เธอซื้อนั่นมาเลี้ยงดีกว่า คู่กับไปโก้ดูแลง่ายหมู
อะไร
หมูแพะอ่ะ
โอ้บ้าอีกแล้วเนี่ยพูดไปอย่างไปอย่าง
ถึงเวลาเดิน
อืมเขาไม่ค่อยตื่น เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงไก่สัก เลี้ยงไก่สักสิบตัวพอ เลี้ยงไก่ไข่
เอาสบายใจ
เลี้ยงไก่ไข่ไก่ไก่ไข่อารมณ์ดี
เออ ถ้าเลี้ยงมันมีใครได้มันก็ดีเราไม่ต้องขายกินย่างเดียวเลี้ยงไว้กิน
ทุกคนดิฉันจะเลี้ยงไก่ไข่นะ ฉันสรุปแล้ว เออไม่ใช่ไม่เลี้ยงเยอะเลี้ยงแค่ประมาณสิบตัวเลี้ยงแบบเอา feeling เลี้ยงแบบเอา feeling สิบตัว เลี้ยงประมาณแค่สิบตัวเนี่ยเลี้ยงตรงนี้แหละ อืม อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกังวลก่อนที่จะเลี้ยง <laughs> อย่าเพิ่งไปกังวลเออใช่เลี้ยงไก่ไข่ดีกว่าเลี้ยงไก่อารมณ์ดีไง เลี้ยงไก่อารมณ์ดี ก็ชื่นทุกอย่างมันอยู่ใน ทุกอย่างมันอยู่ในโปรแกรมแล้วทุกอย่างมันอยู่ในโปรแกรมของเรา ไม่มีใครมาเปลี่ยนความมุ่งมั่นปรารถนาของเราได้ เนี่ยมีรางน้ำ เคาะแล้ว นี่ เอ้ยก่ออิฐโอแหลพอเถอะเดี๋ยวมาก่ออิฐเลี้ยงปลาดุกอีกพอพอพอ แหลพัก จะมาปลาดงปลาดุกอีกทีเนี้ย <laughs> โอ้ทุกคนเหนื่อย งานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ตรงเนี้ยเหนื่อย ตรงเนี้ยเหนื่อยตรงเนี้ยจะเหนื่อยเพราะว่า ตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมตั้งแต่แรกไง ตอนแรกเรามีแค่ที่แค่ตรงนู้นที่บ้านเราแล้วก็ตรงนี้ มันก็โอเคอ่ะมันก็มันก็พอมีตังค์ทำได้สบายๆเลยแหละ แต่ว่าพอมันมามีตรงเนี้ยโอ้โหมันทำให้เรา มันทำให้เรา รั้วที่ล้อมแล้วทำยังไงมึงจะไปต้องทำอะไรกับมันล่ะมึงไม่ต้องทำอะไรของมันเลย ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันละไปทำอะไรกับมันนะ ที่ก็ทำเป็นสองโซนไปสิโซนนอกโซนในโซนตัวบ้านโซน private โซนข้างนอกก็ว่าไปตรงนี้เป็นรั้วเป็นคาเฟ่เป็นสวนก็ว่าไปเดี๋ยวก็ล้อมรั้วอีก step หนึ่งที่ก็มีอยู่สอง step ขี้เกียจอธิบาย คนมันไม่มีวิสัยทัศน์ไม่ขี้เกียจขี้เกียจอธิบาย มึงจะให้กูทำไงกูจะให้มึงทุบรั้วทิ้งเลย ก็ทำเป็นสอง step ไปซิก็ทำบ้านให้มันเป็นสองโซนสี่ล้อมรั้วเออโซนนอกโซนในก็ว่าไปมันอยู่ที่เราจัดสรรพื้นที่ใช้สอยว่าเราจะทำอะไร อ่ะโซนนี้ก็เป็นโซนข้างในตัวบ้านไป เออรออะไรพนมมือ <laughs> ใช่ไหมล่ะอ่ะโซนนี้ก็เป็นโซนข้างในตัวบ้านเราตรงนี้ก็เป็นโซนข้างนอกเนี่ยที่เดี๋ยวจะว่าไงจะเลี้ยงไก่ทำสวนข้างหลังนี้จะทำสวนเดี๋ยวจะทำบันไดลงมาจากตรงนี้ จะเอารั้วออกจะเอารั้วออกซีกหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ซีกนี้จะเอารั้วออก และทำบันไดลงมาแล้วเดี๋ยวปิดประตูปิดเปิดปิดได้ โซนนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งโซนนอกเขาเรียกว่าโซนนอก แล้วก็จะเลี้ยงมีคอกม้าเอาไอโวมาไว้ตรงนี้ มีคอกม้าคอกอะไรก็ว่าไป โซนหน้านู้นเดี๋ยวก็ โซนหน้านู้นเดี๋ยวทำคาเฟ่มีที่จอดรถพอดีทำคาเฟ่ทำอะไรได้ มันอยู่ที่เรามันไม่ใช่อยู่ที่ว่า โอ้ทำไมจะเอาจะเอารั้วออกไหมล้อมรั้วแล้วจะทำยังไง ก็ทำยังไงมึงก็ล้อมต่อไปสิมึงมีเงินมึงก็ล้อมไปอีกสิ มึงก็ล้อมไปอีกสิเนี่ยมึงก็ล้อมไปสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยล้อมไป แต่รั้วรั้วข้างชั้นนอกจะเป็นรั้วทึบแล้วเดี๋ยวจะทำรั้วทึบ ล้อมไปที่มันก็จะแบบ มันก็เหมือนแบบเป็นสองโซนมันก็จะสวยมันอยู่ที่เราออกแบบ มันอยู่ที่เราออกแบบค่ะที่พื้นที่จะสวยไม่สวยมันอยู่ที่เราออกแบบดิฉันมีแผนอยู่ในหัวหมดแล้ว
ล็อก
เห็นไหมนั่งแล้วเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ที่เรา
สรุปแล้วจะเอาเขาจะเอาไอ้นั่นมาเลี้ยงแล้ว
อะไร
นกกระจอกเทศมาบ้านขวาง
ความ
มา
เธอแต่เราเลี้ยงสัตว์แบบน่ารักน่ารักเวลาคนมาร้านคาเฟ่เราก็ยังเปิดให้
กินยาได้เหมือนกัน
มันก็เลี้ยงได้แล้วใครจะเลี้ยงคำถามคือใครจะเลี้ยงให้เรา
อ๋อไง
เออ
มันดูแลง่ายไง คนดูแลสวนไง
คุณแม่เหนื่อยแล้วล่าสุดไม่ให้ฉันเลี้ยงเป็ดแต่จะไปเลี้ยงนกกระจอกเทศละ
น่ารักน่ารัก
จะเลี้ยงนกกระจอกเทศแล้วค่ะตอนนี้
เออไอตัว ไอตัวไอพันนั้นไอตัวเล็กๆน่ารักอะตอนนี้แม่ไปเจอได้นะแม่ถ่าย
วางนั่นเอง
น่ารัก
วาง
ไอ้ฟางมันเป็นแบบเขาอะนะ กระโดดทุ่มกระโดดทุ่ม
อะไร
เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่มีมาแล้วตอนนั้นมีทุกวันเลยอย่าดูว่าน่ารักนะ
เขาบอกมันข้าปกขวางมันเลยนะ
ก็ไอ้นี่ไงแพะไอ้ปักมี่ไงไอ้แพะตัวเล็กๆไง
เออถ้าตัวเล็กๆที่เขาทุ่มเขาทุ่มเขาก็
ปักมี่ไงเออเขาเรียกว่า อ๋อเดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงให้ดู เดี๋ยวเอามาเลี้ยงให้ดูต้องเลี้ยงปักมี่ทุกคนไอ้แพะตัวเล็กๆอ่ะ ไอ้แพะตัวเล็กๆอ่ะ แพะแคะ ปักมี่อ่ะ <laughs> ล่าสุดจะเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ <laughs> ล่าสุดจะเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่อีกแล้ว โอ้ยเหนื่อยฉันเหนื่อย <laughs> ฉันเหนื่อยค่ะหมูแคะไม่มีอยู่จริงนะคะหมูแคะก็คือลูกหมู ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าหมูแคะคือมันไม่มีนะคะหมูมันจะเป็นลายนั้นเลยแต่มันโตปกติถ้ามันตัวโตมันก็เหมือนหมูทั่วไป หมูแคะไม่มีค่ะหมูแคะเท่ากับลูกหมูค่ะ <laughs> อ่ะถ้าควายแคะมีควายแคะ ควายแคะมีวัวแคะมีแต่หมูแคะไม่มีค่ะ คุณโดนร้านหลอกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยคุณโดนร้านหลอกแล้วค่ะมันไม่มีค่ะคุณต้องตื่นก่อน <laughs> มันชื่อมันแต่ชื่อนะคะตัวมันแต่เลี้ยงได้นะหมูแคะมันน่ารักมันจะแบบเดินตุ๊กตุ๊กตุ๊กติ้งตุ๊กติ้งของมันไป เลี้ยงนกยุงแต่นกยุงร้องเสียงดังมากเลยวันนั้นดิฉันไปวัดอะไรวะที่มีมีพระขาวอยู่บนภูเขาอะ ดิฉันจำชื่อไม่ได้ละ โหนกยุงมันร้องเสียงดังมากเลยนะนกยุงอะเวลามันร้องอะ ได้ยินไปสามบ้านเลยนะ เสียงนกยุงอะ <laughs> นกยุง นกยุงร้องเสียงดังมาก บรรยากาศดีมาก โอ้ยแล แต่ละคนจะให้ดิฉันเลี้ยงอะไรนักว่าไม่รู้ เลี้ยงอะเลี้ยงได้แต่มันต้องมีคนช่วยดู โอ้ยล้อรถใครวะเนี่ย ล้อรถใครมาเนี่ยดูดิมีล้อรถเนี่ย ต้องการเลี้ยงสัตว์สงบ เออล่าสุดจะให้เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่แล้ว แต่จริงๆเลี้ยงได้ จริงๆเลี้ยงได้ แต่ต้องอย่าเลี้ยงเยอะอย่าเลี้ยงเยอะ ว้าว อากาศดีมาก อากาศดีโคตร ฝนจะตกแล้วคืนนี้ฝนตกอีกแน่เลย คืนนี้ฝนตกอีกรอดูได้ เสียงลมถ้าจะเย็นดีลมแรงมากใช่ค่ะ เปิดค่ะร้านกาแฟเปิดแต่ว่าโปรเจกต์ยังไม่มั่นใจว่า ว่าเมื่อไหร่นะคะ ขอทำโซนบ้านให้มันเสร็จก่อนถ้าเหลือตังค์จะเปิดแต่ถ้าตังค์หมดก็ต้องรอก่อน เปิดค่ะคาเฟ่เปิดแน่นอน เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่เป็น passion ที่อยากทำ คาเฟ่นี่คือเป็นเป็น passion เลย เป็นสิ่งที่อยากทำ แต่ว่าต้องรออันนี้ก่อน พื้นที่หน้าต่างชั้นบนเล็กไปหน่อยพักค่าบ้านใครบ้านมัน ถ้าไม่ได้ช่วยออกตังค์ไม่ต้องออกความเห็นค่ะ อยากได้แบบไหนทำที่บ้านตัวเองได้เลยค่ะพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องวิจารณ์แล้วพอเพราะว่าทำไปแล้วแค่นั้นพอค่ะ หน้าต่างมันมีหลายหลายมุมค่ะ มันไม่ใช่มีโซนที่หล่อนเห็นอย่างเดียวมันมีข้างหน้าอีก มันมีจากข้างหน้าอีกแสงอ่ะมันไม่ใช่ว่ามีแต่ตรงตรงข้างตรงข้างหลัง มันมีข้างหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้า อยากได้แบบไหนทำที่บ้านตัวเองเลย ถ้าไม่ช่วยออกตังค์ไม่ต้องออกความเห็นละเหนื่อย บ้านใครบ้านมันอยากได้หมูพระอาทิตย์สวยมาก <laughs> เออดูเพื่อความบันเทิงเออดูเพื่อความบันเทิงเถอะ ดูเพื่อความบันเทิงเถอะค่ะอย่าไปมันไม่ใช่มีด้านเดียวไงคำถามคือมันไม่ได้มีบ้านด้านเดียวที่คุณเห็นนั่นมันคือด้านข้างมันมีด้านหน้าอีก ไม่ต้องหวังดีค่ะ เก็บความหวังดีไว้ใช้กับบ้านตัวเองนะคะ <laughs> มันเหนื่อยแล้วอย่ามาอย่าติเยอะมันเหนื่อยแล้ว มันเหนื่อยแล้วค่ะอย่าติเยอะเลย ใช่นี่เดี๋ยวจะพาไปดู หน้าต่างจริงๆมันอยู่ด้านหน้ามันไม่ได้อยู่ด้านข้างค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู คุณยังไม่ทันเห็นด้านหน้าเลย อันนี้ที่ทำแบบนี้เพราะว่าหัวหัวนอนมันหันมาทางนี้ไอ้ตรงช่องตรงนั้นน่ะเป็นช่องที่ไว้เตียงพอดีค่ะแล้วจะมีช่องด้าน ช่องด้านข้าง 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 นี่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 เห็นไหม เห็นหน้าต่างไหมเห็นหน้าต่างไหมเห็นช่องไหม นี่ใหญ่โตมโหฬารนู่นนู่นดูช่องนู่นห้องนอนนู่น ดูช่องนู่นเห็นเปล่าเห็นเปล่า ช่องใหญ่มาก ช่องใหญ่มากค่ะเธอนู่นดูช่องนี่ มึงจะเอาสักกี่ช่องนู่นนี่มึงดู ดูช่องค่ะดูช่องดูช่อง ไม่มืดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวบ้านดิฉันนะไม่มืดค่ะ นี่จะเอาสักกี่บานเอออ่ะนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ให้ดูให้ดู คุณจะเอาสักกี่บาน นี่คุณจะเอาสักกี่บานเนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอกช่อง ช่องนี่นี่นี่โดยเฉพาะสองอันนี้สำหรับสำหรับรับรับวิวโดยเฉพาะ นี่เห็นปะนี่ช่องนี้นี่ดิฉันทำไว้เพื่อรับวิวเพราะวิวจริงๆมันอยู่ด้านนี้วิวด้านบ่อ นี่เห็นไหมเห็นวิวไหมเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวคุณดูสิ เนี่ยไปเห็นไหมนี่ เห็นไหมเห็นวิวไหมนู่นนู่นเห็นไหม นี่ ใหญ่พอยัง เดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่าวิวมันจะสวยยังไง นี่เห็นไหมนี่ช่องนี้นี่เห็นไหมนี่ นี่คือโคตรคือโคตรหน้าต่างเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นเปล่า อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดู เดี๋ยวพาไปดูห้องทำงานดิฉันนะ ว่าวิวมันสวยขนาดไหนอึ๊บ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่า มันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดค่ะ เออเขาปิดแล้วนี่ว่าอ่าปิดช่องนี้ไปแล้วนี่ทุกคนนี่แต่ทีแรกช่องนี้เปิดแล้วดิฉันให้เขาปิดเพราะว่า เพราะว่ามันมีช่องตรงนู้นแล้วช่องเยอะจนดิฉันต้องให้เขาปิดอ่ะ กระจกนิรภัยอยู่แล้วค่ะมีกระจกนิรภัยค่ะตรงระเบียงเป็นกระจกนิรภัยหมดตรงราวบันไดนี่ก็เป็นกระจกนิรภัย โอ้ย เหนื่อย อันนี้เริ่มเหนื่อยของจริงละ ไม่ได้เหนื่อยกับการเดินนะเหนื่อยกับป้าข้างบ้านมากเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะสีสัน ดิฉันก็พูดเล่นๆไปงั้นแหละสีสันไปติได้ชมได้แล้วแต่ นี่ ทีแรกตรงนี้มีหน้าต่าง นี่ตรงนี้ช่องนี้อันนี้ก็มีช่องนะ และดิฉันให้เขาปิดปิดเพราะว่าเรามาทำช่องตรงนี้แล้วอันนี้เหมือนภาพวาดเลยเห็นไหม ช่องตรงนี้เหมือนภาพวาดเลย เหมือนภาพวาดเลย ตรงนี้มันมีช่องแล้วนี่ช่องลมเข้าช่องแสงเข้าแล้ว ก็เลยให้เขาปิดไปตรงทางขึ้นบันไดปิดให้หมด เพื่อเปิดอันนี้อันเดียว ช่องนี้พอแล้ว นี่วิวที่อยากได้คืออันนี้ ที่จริงตรงนี้ไม่มีนะคะ ที่จริงตรงนี้ไม่มีดิฉันให้เขา ให้เขาทำใหม่ ที่จริงตรงนี้จะเป็นผนังทั้งหมดเลยแต่ดิฉันเสียดาย ดิฉันเสียดายวิวตรงนี้เพราะดิฉันขึ้นมาแล้วดิฉันรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายวิวภูเขากับวิวตรงนี้เพราะว่าถ้าต่อไปอ่ะถ้าตรงนี้นะ ถ้าที่ตรงนี้เขาเอาต้นไม้ออกอะไรออกอ่ะมันจะเห็นแบบเป็นทุ่งนาสวยมากยาวไปนู่นเลยอ่ะ เห็นจนภูเขาเจ้าหลาวไปนู่นเลยอ่ะก็เลยให้เขาเอาช่องหน้าต่างตรงนี้ไว้ เอาไว้เราดูและต่อไปเนี่ย เราทำคาเฟ่ข้างหน้าเราจะดูได้หมดเลยแล้วจะเห็นหมดเลยค่ะ รถเข้าออกลูกคงลูกค้ามาคาเฟ่มาอะไร ช่องเยอะ ไม่ต้องกลัวหรอกนี่ห้องนอนไม่น้อยค่ะที่คุณเห็นไม่น้อยหรอก นี่นี่ ไม่น้อยนี่ นี่อันนี้ นี่อันนี้คือแบบ บานใหญ่ๆเลยบานใหญ่ๆเลยนี่ห้องนอนนะคะ บานใหญ่ๆเลยสำหรับแบบตื่นเช้ามา ก็จะเห็นมุมหน้าบ้านตรงนี้ จะเห็นมุมตรงนี้มุมหน้าบ้านทั้งหมด มุมหน้าบ้าน ตรงนี้ไม่ต้องเยอะเพราะมันเป็นหัวนอน หัวนอนไม่ต้องหน้าต่างเยอะค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เก็บเสียง เดี๋ยวมันไม่เก็บเสียง มาเมาเรื่องอลงกตก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งไปเมาคุณรอดูรายการข่าวสามมิติคืนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เขาจะเฉลยว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อทำไมต้องอะไรกัน เป็นเรื่องเป็นราวเนาะหลวงพ่อก็ ประวัติหลวงพ่อไม่ธรรมดาเลยอะรู้สึกเหมือนมีเงื่อนงำ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำ บ้านสวยวิวดี อันนี้เป็นห้องน้ำ โอ้ยไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกอาจจะหลายแสนอยู่ไม่ถึงล้านหรอกพม่าน โน่น เนี่ย ต่อไปดิฉันอยู่นี่ดิฉันจะเห็นหมดอ่ะเห็นไหม